พูดดูเลย
เฮ้ย
ตายสอง
ไอ้ตัวมันบ้ามาก
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยต้มอยู่ข้างล่างตีนเลยเอ้ย
ชุบอยู่
ฮะ เฮ้ยไอเรื่อง ไอเปิดอยู่นี่ไง นี่ไง ไอเปิด
มึงเข้าวอกันไหมเพื่อน
เออ
ว่า
เอา แปดแปดแปดไหม
ไกลอีกอะไอ้เหี้ย
ไม่กูมีคำถามมึงรู้หรือเปล่าว่ามันมีฟังก์ชันแบบพิมพ์ปุ๊บเข้าปั๊บอะ
มีแต่มันจะบั๊กเพื่อน
บักไม่บั๊ก
มันจะบั๊ก
ไม่บั๊กมันต้องใช้สอง
ไม่บั๊ก
สองทีมันไม่เข้าอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
ต้องพิมพ์สองทีไงถ้ามันไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวโก้ไป
ไม่มันจะบั๊กเช่นแบบว่าแมปขึ้นอ่ะ เพื่อน
ก็ได้เลย
เฮ้ยเฮียใครเต็มเลยวะแปดแปดแปดเนี่ย
ผมไม่จบอ่ะ
มีคนมา
ชิวชิว
เฮ้ยมึงออกบอกคนนี้ใครไม่รู้
มีคนมา
เออแป๊บนึงดิ
คนมาเฮีย
ไหน
เต็มวอลเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย แปดแปดแปดไม่เลยไอ้เหี้ย
เข้ามาเฮียอะไรก็ไม่รู้
เอาแปดแปดเก้าไหมแปดแปดเก้าแต่กูได้ยินเลยกำลังไม่จบกันเลยอ่ะมันโมโหจัดอ่ะ เดี๋ยวไปรู้เลยว่าเขาเป็นใครเหี้ยมันไม่ดี หัวหัวลูกไม่ติดอะไรมา เออแปดแปดเก้าแปดแปดเก้า
กูเข้ามาปุ๊บไปเฮีย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันกำลังคุยกันเลย กำลังคุยเหี้ยกำลังกำลังโมโหอ่ะเอาไงใช้คำว่ากำลังโมโหกันเลยอ่ะ
เฮ้ยเกมไม่ของเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้ไงตรงนี้มี อุ้ย มา ดูเพื่อนเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยปิดประตูก่อน เฮ้ย
เพื่อตาย
ให้หัวมันเป็นอะไร ก็บอกอยู่ว่าเธอไม่เห็นหรอ ก็ยังเห็นเลย
เฮ้ยกูเลยกูเลย ลองตายป่ะ
มามามา สวยเป๋อ เก็บให้เลี้ยง เฮ้ยเอ้ยพี่ออกให้ เรือระวังเพื่อน ตายเพื่อน เฮ้ยกู อย่า สวย อีกตัวนึง ปิดตัวชุบ ระวัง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 เขาขึ้นมา สวยเพื่อน แล้วเก็บไว้แล้วกดเก็บแล้วกดเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นให้ เอ้ยกด
อะ
อืมเลโก้ไปอาบน้ำสระผมมา แล้วเหมือนมีอะไรติดหัวมั้งอุ้ยเลยป้าย ฮะ
ไม่ไม่พี่เลยจับ แป๊บแป๊บนึงพี่นัวอยู่พี่
ไม่เปิดไม่เปิดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อน
เก็บนะกูเก็บนะ
เออเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยโดนหัวนะวะ
เอาไปไป
ป้าหนูตายอ่ะ
หืม
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยให้
ไปไปไป
เร็วมีคนมาเรื่อง มีคนมาเพื่อน ถวาย
สวยเพื่อน
ชิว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 ขึ้นขึ้นขึ้น
โดน
โอ้เยอะมากระวังให้มาก ตายตายตายมาตาย เฮ้ยไอเรื่องตาย
มิกเลยไหม
สวยสวยเป๋อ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 เขาชุบเป๋อ สวยสวยมากเก็บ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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเผลอตีกูอีกแล้ว
ใช่หรอเมื่อกี้ให้เปิดตีมึงเหรอ
เออมัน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 ก็ต้องมั่งแหละ
โอ้ โอ้โห มันอีโก้เกินกูว่า
จุดท้ายแล้วเปล่าเนี่ยหนัวเปล่าเนี่ย
เออแต่ทำไมอันนั้นมันหายอ่ะ ยู ไอ หายอ่ะ
เออเอ้ยมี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 อันนี้อีกสามจุดเดี๋ยวไปริมเลได้เราไปริมเลต่อได้ โอ้เขาโคตรละแกงกันเว้ย
เปิดอย่าหิวของดิส่งมาเพื่อน
ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย
เอามา
ไม่พวกมึงต้องแย่งกันอีกเหรอ
เอาเพื่อนอันนี้มันเข้าส่วนตัวไง เพื่อน
โอ้ เออเว้ย
ไม่แต่ที่เห็นก็ส่วนตัวทุกอย่างเลยเนี่ย
โอ้โหอันนี้คือกำลังจะแซะปะ
ใคร
ไม่คือของไม่มีก็บอก บอกน้องรวมก็ไม่ให้น้องรวมห้ามตลอดเป็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
ห้ามไม่ให้น้องลงคือ
ไม่ให้ทองรวม
ไปแล้วปะหมอหมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เอาไอ้เหี้ยทองมันฟาร์มแยกมา มันอยู่ในแก๊งมัน
ไปเร็วไปเรื่องเร็วจุดจะไม่หมดเร็ว
ข้อหามันอยู่ในวอต้องเอาอ่ะ
เหี้ย
มีมีศพใครตกมาข้างล่างไหมครับ
เข้าเลยครับ ข้างบนเลยครับข้างบนเลยครับ
ข้างบนหมดเลยครับ
โอเคครับ
ตั้งแต่มีเมียก็เปลี่ยนไปเยอะว่า
เฮ้ยที่กูที่กู mark ที่กู mark ที่กู mark เร็วเฮ้ยเราสามคนเอาจังวะ
เออ บ้าเพื่อนกูเมะกูเมะเอ้ยมึงตีมึงตีอ่ะ
เชี่ย <laughs> สวย
แต่ช็อตแต่ช็อตนั้นมีได้ไงวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยนี่ตีกูอย่างเดียวไอ้เหี้ยตีไม่หยุดไอ้เหี้ย
<laughs>
จัด
เอา ไม่รู้อ่ะรู้ตัวว่าสิบเอ็ดคิวอ่ะ
อย่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เพื่อนไปสอง
โอ้ใช่ครับเพื่อนเอาหัวกูไปอีกสองไงไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ
เฮ้ยสีส้มสีส้มเร็วเร็วเร็วเหลือสามมาสามสามมา
้ย สาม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 เหนียวนุ่มนับสามสามเหนียวนุ่มนับ
เจนพี่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
อ้าว
หมดแล้วหมด
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ย
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แกไปไปไปต่อ
วิ่งเหนียวลืมหนับเกือบตาย
ไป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 
โอ้โหเหี้ยกูบอกให้
ไปไปรีบเลยหน้ากาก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 
กูบอก กูบอกให้นะถ้ามึงไม่รีบจบฝูงไฮยีน่าตรงกลุ่มเนี้ยกำลังจะไปหาไอ้เหี้ย
กูกูอยาก รอเชี่ยอะไรอ่ะ
แต่ครอบครัวนี้ดันจริงนะครอบครัวสีส้มเนี่ย
เฮ้ยคุยคุยกันก่อนนะไอ้เหี้ยตรงตรงนี้เราต้องใจเย็นนะเนี่ยดอกนี้เรานอนกันยาวเลยนะ
ตลอดเลย นอนยาวนะ
กูบอกก่อนต่ำๆมีสิบนาทีนะไอ้เหี้ยไม่สิบนาที
เฮ้ย
เข้าวอลได้ป่ะ
ถึงจะหมด
ทำไมโป่งวะ
เข้าวอลได้ป่ะเผื่อมันแยกว่าผมจะรู้ตามวอล
เฮ้ยมันไม่มีคนเลยด้วยนะ ขวาขวาขวา
ใช่ใช่จุดสุดท้ายไม่ชอบมีพี่
เฮ้ยโป่งนะโป่งนะโป่งนะ
เอาเอาเอาไฮยีน่าลุย
เฮ้ยเข้าวอลก่อนดิ
เหนียวนึบนับ เข้าแล้วเหนียวนึบนับ
เดิน
พี่แซมด่วนเลย
สวยเป็นนี่ สวย
ลวงหัวเพื่อน ระวังให้มากบนเรื่อง
วิ
กดล็อกรถดิ
ผมจะ
เปิดเปิดเปิดชุบได้ป่ะเพื่อน
ร้านหน้ากาก
ปากหลามยืมยืมปากหลามให้อยู่เปิดเปิ
ด่วนเลย
เห็นแล้ว
ยืมปากหลามให้อยู่
เยี่ยต้น
ด่วนเลย
มาแล้วกลับมาแล้วไอ้เรื่องเสียงตัดเหรอ
ด่วนจริงเลยตอนนี้จ่าเลย
เรื่องหายไปไหนวะ ไอ้เรื่องอะ
ตายพี่
อุ้ยโทษ
ตายพี่ตายตายมาช่วยด่วนเลย
เฮ้ย อุ้ยเชี่ยไปทางไหนก็มีแต่สีนี้ โคตรเยอะเลย ไอเรื่องไอเรื่องลบกรุ๊ปก่อนไอเรื่อง
เฮ้ยน้องกูตายกูมา
ลบลบกรุ๊ปก่อนไอเรื่อง
เออ
ไอเปิดไปแล้วเห็นป่ะขวาท่านอะ
ไอ้เปิดไปไหน
มันไปไหนวะมันจะไปไหนวะ
ไอ้เปิดมันอีโก้อีกอะ มึงเดินไปไหนเปิดเพื่อน
ว่าพี่จอน
เพื่อนเอ้ย
กูอยู่นี่
พี่จอนอยู่ไหนอ๋อ
กูอยู่ไก่เรื่อง
อยู่นี่
เจนพี่หาอยู่
ระวังระวังด่วน
โชค
มาอยู่ข้างหลังผมตีอึ๊บ
อุ้ยเอาคุยมาลืมเอาคุยมาลืมเอาคุยมาลืม เฮ้ยกูว่าเรา
ผมหมุน
กูว่าเราต้องตั้งกำแพงเมืองจีนว่ะ
ต้องต้องต้องตั้งตั้งกำแพงก่อนตั้งกำแพงก่อน
แตกเออ
เราตั้งเราตั้งกำแพงเมืองจีน
ไอเรื่องกูโดนก็ได้รู ตาย
สวยนมนมกัน
เออจะโดนไม้
คุณบุชไอ้เขาตายเอ้า
ไปร้ายเลย เออโดนเบียด
เฮ้ยกวดถอยก้อนถอยออกมาก้อนถอยออกมาก้อนเพื่อนนัวเกิน
บุช
เฮ้ยเบอร์
เออดิแยกกัน
ผมชุบผมชุบชุบชุบ เขาจะมาเตะศพอีโมโดนจีโดนจี
เรื่องเรื่องเรื่อง
โหลดทีม
สวยครับผมครับ โทษทีเปิด วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาก่อน
ทำอะไรกันอ่ะเพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอเออเสื้อสีดำเฉยๆนะเออไอ LootBox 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 นะร้านหน้ากาก
เอาเลยเอาพรเข้าแก๊งก่อน
โอเค ว่าแต่
เดินถอยมาเพื่อน
มาแปดแปดเก้าได้ไงวะโทนี่
อยู่กูแอบอยู่กูแอบอยู่เพื่อน
มันเห็นมึงไอ้เหี้ยมันเห็นมึงเชื่อกูดิ
กูรอฆ่า คือไฮยีน่ากูพร้อมล่าเหยื่อ เมื่อเมื่อตัวกูถูกฆ่า
เขาจะชูเพื่อนเขาชูเพื่อนตรงกูตรงกูตรงกูเลย
เฮ้ย
ตายสองตาย
ไอ้ต้นมันบ้ามาก
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยต้มอยู่ข้างล่างตีนเลยเอ้ย
ชุบอยู่
ฮะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ไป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 
What?
รอที่หน่อยบรบร
ใช่ปะเนี่ย เฮียมันอะ
ไอ้ไอ้ต้นมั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 น
มันลำยังวะ
ไม่ไอ้ต้นมันมันมันอยู่คนมันมาชุดแก๊ง ไอ้ต้นมันมาชุดแก๊งสีส้มสีส้มมันมาคนเดียวมันเก็บหมดเลยเนี่ย
ไอ้เชี่ยมันบ้าจังวะไอ้เชี่ยต้นอะ มันลำเชี่ยอะไรขนาดนั้นนะตัวมันลำจัดอะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ดูไม่ออกเลย
พรเจอ
เนี่ยเพื่อนข้างหลังมึงเนี่ย
อยู่
เออบุญแล้วอีกแล้ว
แก๊งแก๊งแก๊งผู้หญิงเขาตายหมดแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไหนวะไอ้ไอ้จอนอะ
ไอ้พอมาดิ
ไอ้ต้นมึงมึงต้นมึงให้ต้นเราไปไอ้ต้นไปสองละ
มามาเอาไอ้ต้น
ตาโมเอ้ย
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตายตายแล้วตายแล้ว
เหลืองเหลือง
มันตายแล้วเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
กูเกิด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 
รอดักรอดักอีโมโอ้ my god โอ้ ช่วยด้วย
ดูเลยเฮ้ยไม่ได้
ไปแล้ว
เกิดมายังไม่ได้ใช้ชีวิต
ยัง
เฮ้ยตอนนี้
ตัวกูตัวกูตัวกูตาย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 
ยังไม่ตายเลย
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
กูตายกูตาย
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดสวยเขาเหลือคนเดียวเขาเหลือคนเดียวเขาเหลือคนเดียวดูเลยดูเลยเขาเหลือคนเดียวเขาเหลือคนเดียว
เอ้ยรอที่ที่ฟอร์มี
เรื่อง
เขาเหลือไหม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 หาคนหาคนหา เฮ้ยผู้หญิงหัวแดงข้างหลัง
ไป
อะไรเธออะไรอะไรวิ่งมา
อะไร
ผู้หญิงหัวแดงข้างหลังดูเลย
เขาจุก
กูพุช หรือว่าไอ้บุกูเราบุกูไอ้ กูกูกูอยากเห็น
เขาล่นเขาล่น
กูเห็นกูบุกูวันนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งต้นเขาอันนี้ครอบครัว อันนี้ครอบครัวอันนี้ครอบครัว
ไอ้ลูก
คนคนละแก๊งไก่ต้น
โอ้โหสงคราม สงครามโลก
เขาวิ่งมาโคตรไกลอ่ะ
ชุบชุบอะไรอ่ะพี่ชุบไหมครับพี่พี่ชายเสื้อดำ
ชุบไหมครับพี่
ชุบไหมพี่เสื้อส้ม
ไม่ใครชุบไหมครับเอ้ยมาชุบพี่ผู้หญิงเนี่ยเนี่ยพี่ผู้หญิงเขานอน
โอเคครับ
เสร็จแล้ว
ไอโชคเขาบอกเราเก็บไว้เสร็จ
ครับมีบอยอ่ะเอ๊ะ
แล้วผมครับ นี่ครับ
โคตรมันอ่ะ ครับ
แล้วไอ้ไอเรือมึงอุ้มใครมาชุบวะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอุ้มไปเปิดสัตว์อุ้มผู้หญิงอีเหี้ยนรก ผมไม่ไปเปิดเลยอะผมไปเอาใครมาไม่รู้เนี่ย
กูก็เห็นว่าสีดำกูก็เลยคว้ามันก่อนนี่อ่ะ ไอ้เหี้ยมึงดูสีเหมือนกันปะล่ะเพื่อน
ดำไหมล่ะ พี่เสียใจที่แซมไม่มาช่วยพี่นะพี่บอกก่อน พี่สูญเสีย
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปครับพี่ไง
ไอ้ต้นมันกบฏเว้ยมันเป็นอะไรมันชอบเอาเราก่อนวะ
มันคลั่งไอ้เหี้ย กูกูเลยหยุดความคลั่งมันไงเมื่อกี้อะ
ไม่มันไล่ปิดเราเห็นปะ
เออมันกำลังคลั่งไม่ประเด็นอะภาพกูอะคือเรื่องตายใช่ไหมกูอะแล้วกูเดินอยู่มันตีอยู่ข้างล่างแต่กูตาย เหี้ย